แอนนา วรินทรนั่งแท่นพรีเซนเตอร์ D Nie Nutt Coffee เผยตัดกระเพาะดูดไขมันแต่น้ำหนักคงที่ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เจอปัญหาหลายอย่างรุมเร้าค่ะสำหรับแอนนา วรินทรเป็นที่ทราบกันว่ากระแสของแอนนามักจะมีข่าวให้เห็นอยู่บ่อยๆ เป็นข่าวแต่ละครั้งก็สร้างกระแสแบบสปอตไลท์ต้องส่องลงมาเลยทีเดียว ล่าสุดฟ้าหลังฝนค่ะ กับการนั่งแท่นเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์แบรนด์ D Nie Nutt Coffee นำโดย 2 ผู้บริหารอย่างคุณนัทแซ่ผู้และคุณอังคณาพงษ์พันธ์ที่ได้คว้าตัวแอนนาค่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ด้านแอนนาเองก็ได้ทดลองทานผลิตภัณฑ์เองจนเห็นผลน้ำหนักลดลง ซึ่งแอนนายังบอกอีกด้วยล่ะค่ะว่าตนเองตัดกระเพาะมาก็จริง แต่ผ่านไป 1 ปีน้ำหนักก็จะคงที่ไม่ได้ผอมไปกว่านี้ค่ะ ไม่ได้ผอมลงเพราะตัดกระเพาะเพียงอย่างเดียวค่ะ รับว่าหลังจากที่ทานไปได้ 3 วันค่ะน้ำหนักลดลง งานนี้แอนนายังได้โชว์ชั่งน้ำหนักให้สื่อมวลชนได้ชมกันแบบจะๆอีกด้วยค่ะ ว่าน้ำหนักลดลงจริง งานนี้จะลดจริงหุ่นจะ fit firm ยังไง เราไปฟังจากปากแอนนาพูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
จริงๆดราม่าเยอะมาก คนทัวร์ลงเยอะมากว่าเราไปตัดกระเพาะมาแล้วก็เราไปดูดไขมันมาแล้วทำไมเรามารับกาแฟลดน้ำหนัก ซึ่งวันนี้ขออธิบายนะคะว่า ถ้าคนที่ตัดกระเพาะมาแล้วปีหนึ่งเนี่ยนะฮะมันจะไม่ลงแล้วนะฮะมันจะลงเต็มที่คือปีหนึ่งซึ่งใน1ปีนะลงมาตั้งแต่105โลลงมาเหลือ78กิโลกรัมนะฮะแล้วก็ดูดไขมันเนี่ยแอนนาดูดมาเมื่อ3เดือนก่อนนะฮะดูดไขมันแอนนาดูดลงมาได้ประมาณเหลือประมาณโลนึงอะไขมันได้ประมาณโลนึงก็เหลือประมาณ77คราวนี้เราก็เป็นโจทย์ว่าทำยังไงต่อล่ะว่าเราจะทำให้น้ำหนักเราลงบังเอิญเนี่ยได้ไปใช้ตัวนี้ก่อนตัวนี้คือเจลลี่ไฟเบอร์นะฮะกินตัวนี้แล้วคือขับถ่ายดี
ขับถ่ายดีแล้วไม่ปวดบิดด้วยอะ
ใช่ ค่ะ
คือต้องบอกทุกคนก่อนว่าปกติเนี่ยเป็นคนกินไฟเบอร์อยู่แล้วแต่กินตัวนี้มันช่วยในเรื่องของมีจุลินทรีย์แล้วก็
โปรไบโอติก
ความที่ ตัวเราเองอ่ะเป็นคนกินเยอะแล้วน้ำหนักไม่ขึ้นอันนี้บอกก่อนนะว่ากินเยอะแต่น้ำหนักไม่ขึ้นเพราะว่าชอบกิน KFC พิซซ่าอะไรเงี้ยก่อนนอนแล้วก็กินตัวนี้ต่อน้ำหนักไม่ขึ้นแต่ปัญหาคือแล้วน้ำหนักจะลงยังไงล่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาเจอตัวนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเฮียบอกว่า เฮียเขาไม่ได้ตั้งใจจะนาเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ใช่
บอสด้วยบอสอูดด้วยนะฮะเนี่ย เขาไม่ได้ตั้งใจนะ เราก็เลยเอากาแฟบอกเฮียบอส เอาให้นายลองกินดูก่อนถ้านายกินแล้วลดค่อยจ้างนาก็ได้
ค่ะ
อันนาจะให้ราคาแบบพิเศษเลยถ้ามันลดจริงๆอ่ะ
ใช่
คือจะแบบจ้างเหมือนแบบเหมือนฟรีเลยอ่ะ
ด้วยการทำงานกับพี่แอนนามา
ค่ะ
ตอนแรกๆเราอาจจะแบบมียังที่แบบไม่เข้าใจกันแต่พอวันหนึ่งพอเรามาปรับ ในการทำงานกับปรับการพูดคุย มันก็เหมือนกับคนเราในครอบครัวยังมีกระทบกระทั่งกันบ้าง อันนี้เราทำงานกันแรกๆเรายังไม่รู้ใจกันแต่ตอนนี้ก็คือรู้ใจกันดีฮะ
ค่ะ ใช่
ใช่แล้วก็อยากให้พี่แอนนาอยากเป็นส่วนหนึ่งดีกว่า ที่เรารู้สึกว่าวันที่เขาแบบลำบาก วันที่เขาแบบได้รับผลกระทบหรือว่าจากสองสังคมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากเป็น โอกาสหนึ่งในนั้น
ค่ะ
เยอะมาก
เล็กๆหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อแบบมิตรภาพที่ดีต่อกันเพราะว่าพี่แอนนาก็เป็นหนึ่งคนเนาะที่แบบก็ช่วยเหลือกันมาตั้งแต่แรกค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่นชมใช่ ช่วยเหลือกัน
จริงๆถ้าเกิดว่าบางคนมองก็จะแบบว่าทำไมถึงต้องเอาพี่แอนนามาเป็นพรีเซนเตอร์ทำไมไม่
กระทบ
ค่ะ
กลัวภาพลักษณ์แบรนด์แบบ
เสียเหรอ
ดู drop หรอกลัวแบบขายไม่ได้ไหมอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบให้หลายๆคนที่แบบว่าฟังอยู่ทางบ้านหรือว่าหลายๆคนเนาะ
ค่ะ
พี่แอนนาก็แบบเป็นคนคนนึงเป็นมนุษย์คนนึง
ใช่
มีผิดมีพลาดมีพลั้ง ตัวเราเองก็เหมือนกัน ไม่ได้ดีไปซะทุกอย่างมีข้อดีมีข้อเสีย
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนได้แบบให้โอกาสถ้าเกิดพี่แอนนาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาอาจจะแบบหนีไปไกลเลยก็ได้แต่วันนี้เขายังอยู่ตรงนี้แปลว่าเขาก็รับยอมรับและก็พร้อมที่จะรับผิดชอบ
ใช่
คือแอนนาว่านะโฟกัสที่น้ำหนักลงไม่ลงดีกว่าเพราะว่า ถ้าวันนี้ทุกคนมาโฟกัสว่าแอนนาไปตัดกระเพาะมาแล้วแล้วก็ไปโฟกัสว่าแอนนาดูดไขมันมาเนี่ย เคยถามแอนนาไหมว่าแอนนาน้ำหนักเท่าไหร่
อืม
คือน้ำหนักแอนนาก็อยู่ที่78วันนี้ชั่งให้ดูเลยก็74มันก็ลงมา4โลในระยะเวลาแค่3วันกว่าต้องบอกก่อนว่าเจอเฮียยุ้ยก่อนแล้วก็พอมาเจอคุณอู๊ดเนี่ยถามคุณอู๊ดว่าคุณอู๊ดเอวเท่าไหร่ คุณอู๊ดว่าเอว22 เราก็ถามคุณอู๊ดว่าคุณอู๊ดทำยังไงคุณอู๊ดบอกลองกาแฟอู๊ดสิ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็ฮะกาแฟอีกแล้วเหรอ ทำไมอาหารเสริมมีแต่กาแฟอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนไม่กินกาแฟอ่ะแต่สรุปเขามีให้เราเลือกไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
กาแฟดำแล้วก็ตัวเนี้ยลาเต้ซึ่งเราชอบกินลาเต้มากมันจะเป็น mix กันนะฮะส่วนตัวเนี้ยก็อร่อยไม่ได้เป็นกาแฟดำที่ขมที่เราคิด
ค่ะ
ซึ่งแอนนาปกติแอนนาเป็นคนกินโกโก้แล้วพอมาเจอตัวลาเต้เนี่ยรสชาติมันจะแบบไม่ต่างจากโกโก้เท่าไหร่
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าทั้งสองตัวเนี้ยนะฮะคนกินกินง่ายอยู่แล้วแล้วความเวอร์เลยคืออะไรรู้ปะ กินแล้วคือแบบ รู้สึก energy มันมา อันนี้ไม่รู้จากสารอาหารอะไรคือ
ค่ะ
energy เรามีมากขึ้นเรา
มีโปรตีนจากพืชด้วย
มีโปรตีนด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่ค่อยหิวกินตอนเช้าวันหนึ่งก็กินข้าวได้จานหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ
เดี๋ยวกระจายของวันที่ 14 นะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามแบรนด์น้องใหม่ด้วยนะคะ แต่แบบว่าประสบการณ์แล้วก็ ประสบการณ์การขายออนไลน์อะไรเงี้ย ก็อยู่มาแล้วร่วม 9 ปีนะคะ ไม่กว่าที่เราจะออกสินค้ามาตัวหนึ่งเราลองแล้วลองอีกเพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของเรา เราก็คิดอยู่นะ เราก็คิดเสมอว่าตัวเราอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นผู้บริโภคเราต้องการสินค้าแบบไหนดีแบบไหนเราก็ต้องหยิบยื่นให้กับลูกค้าแบบนั้น เท่านั้นเองนะต้องมีคุณภาพมีมาตรฐานยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะถ้าเกิดไม่ดียินดีคืนเงินค่ะ